วันนี้เราจะมาฝึกพูดเรื่องอาการเจ็บหรือว่าปวดเนาะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้นะเราจะพูดยังไงใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคำว่าเจ็บหรือว่าคำว่าปวดนะก็คืออิไต อิไต อิไตแปลว่าเจ็บหรือว่าแปลว่าปวดนะทีนี้ถ้าเราต้องการจะบอกว่าปวดตรงนี้ปวดตรงนั้นเนี่ยก็ให้ใส่อวัยวะนะอวัยวะที่เราปวดเข้าไปตามด้วยคำช่วยกะตามด้วยอิไตอวัยวะที่ปวดตามด้วยคำช่วยกะตามด้วยอิไตนะถ้าต้องการจะทำเป็นรูปสุภาพก็ใส่เดสเข้าไปเนาะอย่างเช่นเราต้องการจะบอกว่าปวดหัวนะปวดหัวคำว่าหัวหรือศีรษะก็คืออาตมะ อาตมะ อาตมะหัวหรือศีรษะอ่าเราต้องการจะบอกว่าปวดหัวก็พูดไปเลยว่าอาตมะกะอิไตอาตมะกะอิไตอาตมะกะอิไตปวดหัวนะมาแต่งประโยคกันเนาะอย่างเช่นเราต้องการจะบอกว่าปวดหัวก็เลยหยุดงานนะก็เลยไม่ไปทำงานเนาะเราสามารถพูดได้ว่าอาตมะกะอิไตเดสคาร่าไคชาโอยาสุมิมัส อาตมะกะอิไตเดสคาร่าไคชาโอยาสุมิมัสเนาะรูปนี้จะเป็นรูปสุภาพทั่วไปเนาะเพราะว่าปวดหัวก็เลยแบบหยุดงานก็เลยไม่ไปทำงานเนาะอาตมะกะอิไตเดสคาร่าไคชาโอยาสุมิมัส อาตมะกะอิไตเดสคาร่าไคชาโอยาสุมิมัสปวดหัวก็เลยหยุดงานนะก็เลยไม่ไปทำงานค่ะหรืออวัยวะส่วนไหนอีกสมมุติว่าปวดตานะปวดตาเจ็บตาเนาะคำว่าตาก็คือเมะ เมะแปลว่าตาเนาะเราก็ใส่ไปเลยเมะกะอิไต เมะกะอิไตก็คือเจ็บตาเนาะสมมุติเราจะแต่งประโยคบอกว่าปวดตาเจ็บตาก็เลยมองไม่ค่อยชัดเนาะมองเห็นไม่ค่อยชัดเมะกะอิตาคุเตโยคุมิเอเตอิไนเมะกะอิตาคุเตโยคุมิเอเตอิไนก็คือแบบว่าเจ็บตาก็เลยแบบมองเห็นไม่ค่อยจะชัดอะหรือปวดอะไรอีกปวดอะไรอีกปวดฟันเนาะฟันภาษาญี่ปุ่นก็คือฮะ ฮะฮะกะอิไตฮะกะอิไตก็คือปวดฟันเนาะถ้าทำเป็นรูปสุภาพก็ใส่เดสเข้าไปฮะกะอิไตเดส ฮะกะอิไตเดสปวดฟันหรือปวดอะไรอีกปวดท้องนะปวดท้องคำนี้น่าจะใช้บ่อยโดยเฉพาะผู้หญิงใช่ไหมคำว่าท้องนะภาษาญี่ปุ่นก็คือโอนาคะ โอนาคะโอนาคะแปลว่าท้องเนาะโอนาคะกะอิไตโอนาคะกะอิไตทำเป็นรูปสุภาพก็ใส่เดสเข้าไปเนาะโอนาคะกะอิไตเดสโอนาคะกะอิไตเดสปวดท้องค่ะปวดท้องครับเราต้องการจะแต่งประโยคว่าเพราะว่าฉันกินอาหารเผ็ดเยอะเกินไปก็เลยปวดท้อง辛い料理を食べ過ぎましたからお腹が痛いです。辛い料理を食べ過ぎましたからお腹が痛いですเพราะว่าฉันทานเผ็ดเยอะเกินไปก็เลยปวดท้องเนาะ辛いก็คือเผ็ดเรียวหลีก็คืออาหาร辛い料理ก็คืออาหารเผ็ดเนาะ食べ過ぎましたก็คือกินเยอะเกินไปเนาะ辛い料理を食べ過ぎましたからお腹が痛いですเพราะว่าฉันกินเผ็ดเยอะเกินไปนะฉันก็เลยปวดท้องเจ็บอะไรอีกปวดอะไรอีกสมมุติว่าเจ็บเอวเนาะปวดเอวปวดเอวนะคำว่าเอวก็คือโคชิ โคชิโคชิโคชิกะอิไตโคชิกะอิไตก็คือปวดเอวนั่นเองนะ ถ้าทำเป็นรูปสุภาพก็โคชิกะอิไตเดสโคชิกะอิไตเดสนะคะ ปวดเอว ปวดอะไรอีก ปวดขานะ ปวดขา ขาภาษาญี่ปุ่นก็คืออาชิ อาชินะอาชิกะอิไตเดสอาชิกะอิไตเดสนะคะ ปวดขา ปวดหูนะ เจ็บหู เจ็บหูนะ หูภาษาญี่ปุ่นก็คือมิมิ มิมิ มิมินะ ก็จะได้เป็นมิมิกะอิไตเดสมิมิกะอิไตเดสมิมิกะอิไตเดสนะคะ ปวดหู เจ็บหูนั่นเอง ปวดหลัง ปวดหลังนะ หลังก็คือเซนาคะ เซนาคะ เซนาคะก็คือหลังนะ หลัง เซนาคะกะอิไต เซนาคะกะอิไตเดส เซนาคะกะอิไตเดสนะคะ ปวดหลังนั่นเอง และนี่ก็จะเป็นอาการปวดต่างๆเนาะในภาษาญี่ปุ่น ต้องการจะบอกเขาว่าเราปวดอะไรนะ ก็ให้ใส่อวัยวะที่ปวดเข้าไปข้างหน้า แล้วก็ตามด้วยคำช่วยกะ ตามด้วยอิไตได้เลยนะ ถ้าทำเป็นรูปสุภาพก็ใส่เดสเข้าไปนะ อวัยวะตามด้วยคำช่วยกะ ตามด้วยอิไตเดสนะคะ ปวดจุดๆๆนะ เจ็บจุดๆๆนะ ก็สามารถที่จะนำไปฝึกพูดกันได้เนาะ และสำหรับใครนะที่สนใจอยากจะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ เน้นเอาไปพูดในสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยให้ได้เนี่ย ตอนนี้นะก็มีหนังสือเสียงนะ เป็นหนังสือเสียงที่เน้นเอาไปพูดจริงในสถานการณ์ต่างๆ แบบว่าเอาไปพูดจริงใช้จริงได้เลยเนาะ มีสถานการณ์ต่างๆมาให้เนาะในชีวิตประจำวันว่า เออ สถานการณ์ที่เราเจอบ่อยอ่ะมีอะไรบ้าง แล้วเราจะพูดยังไง จะสนทนายังไงนะ ก็สำหรับใครที่สนใจหนังสือเสียงเล่มนี้นะ ก็สามารถที่จะ inbox มาได้เลยเนาะ ปกติราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะ แต่พิเศษนะสำหรับใครที่สั่งซื้อตอนนี้นะ เป็น pre-order ให้ราคาพิเศษไปเลย โปรโมชั่นเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะ ใครที่สนใจนะก็สามารถที่จะ inbox มาได้นะ บอกเลยว่าคุ้มจะทำจำกัดจำนวนนะ ก็จะไม่ทำเยอะนั่นเองเนาะ วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่ารู้มาฝากกันเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จ้าเด บ๊ายบาย